สวัสดีค่ะ บ้านแมวจร 12 ชีวิตนะคะ วันนี้แม่กับอีพ่อนะคะ แวะไปทานข้าวมา แล้วก็ ไปส่งของไปบริจาคนะคะ ก็เลยบอกว่าแวะมาวัดจันทร์สุข นี่ค่ะ ก็เลยบอก วัดนี้จะมีหมาแมวอยู่เยอะนะคะ นั่นค่ะ ก็มีอยู่2ตัว เห็นไหม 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 เดี๋ยวเราไปให้อาหารแมวกันนะคะ พอดีแม่ซื้ออาหารเนี่ย ออสเทสมา จะเอาไปให้ลูกๆลองกินดูลองเชิง เพราะว่าโปรตีน 30 แล้วสรรพคุณเขาดีเลิศประเสริฐศรีมาก แล้วราคาถูกด้วยค่ะ 1.5 กิโล ราคา 150 บาท แม่ก็เลยเอามา ก็ลองดูนะคะ ก็จะซื้อให้ลูกๆกิน เราไปให้อาหารแมวกันค่ะ เห็นไหม มี แม่ที่วัดจันทร์สุขนี้แมวหมาเยอะนะ แต่ไม่รู้ไปไหนหมด นู่น นั่นก็อีกตัว ไม่รู้ไปไหนหมด เดี๋ยวแม่ไปให้อาหารแมวก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่มาถ่ายใหม่เนาะ